ดีครับเพื่อนทุกคน ผมแจ้คบ้านป่านะครับ วันนี้มาหาไข่มดแดงครับเพื่อนทุกคน พอดีหิวข้าวครับเพื่อนทุกคน เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับเพื่อนทุกคน นี่ก็มีนี่นะฮะ มีปลาแดกครับ นี่ เอาปลาแดกมากินด้วยครับวันนี้ ปลาแดกแล้วก็ไข่มดแดงครับผม เอาไข่มดแดงเนี่ย เอาข้าวเหนียวเนี่ยเพื่อนทุกคน จิ้มใส่นี่แหละครับ ไข่มดแดงเนี่ยก็ใส่ปลาแดกครับ โอ้ อร่อยครับ อร่อยครับผม มากินข้าวด้วยกันครับผม หิวข้าวมากเลยเพื่อนทุกคน วันนี้มาหาไข่มดแดงครับ พอดีห่อข้าวมากับปลาแดกครับ นี่ปลาแดกตอนใหญ่จิ้มกับนี่เลย ไข่มดแดงเลย นี่เพื่อนทุกคน ไข่มดแดงครับผม เอาละครับ ของดีจากป่าครับเพื่อนทุกคน นะครับผม อร่อยมากเลยผม ข้าวด้วยกันนะครับผม แจ้คบ้านป่านะครับ ปลาแดกก่อนแล้วก็ นี่ นี่เพื่อนทุกคน นี่คำข้าว ลำครับ อร่อย ฟัดด้วยผม ครับผม ดูครับผม ปลาแดกเลย เนี่ย ปลาแดกมันตอนๆ นะครับ ข้าวครับ ข้าวด้วยกันครับผม ไข่มดแดงครับ ลำ เหมาะ ต้องหาเลย กินข้าวผม หิวข้าวครับ มาหาไข่มดแดงครับเพื่อนทุกคน ก็เลยห่อข้าวมา ไข่มดแดงนี่ครับ นี่ ของจริงครับ อร่อยครับผม ดูนะครับผม เมื่อกี้ลืมเอาอาหารมากินด้วยผม นี่ นี่ เอาสมอมากินด้วยผม กินกับแจ่วนะครับผม อร่อยครับ นี่ แจ่ว ลำ เหมาะขนาดเลย นะ นี่ผมจิ้มแจ่วครับ ลำครับ ลำขนาดเลย เหมาะ นี่ ไข่มดแดงมีโปรตีนครับ มีเป็นอาหารชั้นสูงครับ หายากมากเลยผม ลำขนาดเลย เหมาะ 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 จิ้มปลาแดกครับ โอ้ มันเพื่อนทุกคน โอ้ รสชาติมันแบบกรุบๆ ในลิ้นนะผม หวานมัน โอ้ เอาอะไรผม มา เนี่ย ไข่มดแดงจูแล้วครับ เอาขนาดเลย เหมาะขนาดเลย กินข้าวผม เนี่ย ไข่มดแดงครับผม นี่ ไข่มดแดง เอามา มาผม กินข้าวเลยผม แจ้คบ้านป่านะครับ เอาเลยผม โอ้ เหมาะขนาดเลย ลำครับ ลำ ลำ